ค่ะ มันจะลดเกร็งของ
อืม
หลังช่วงล่างนะคะ
อืม อืม ค่ะ วัดเหนือใต้
กล้ามเนื้อลำตัวด้านข้าง
อืม
ค่ะ
อันนี้ทำวันละสักกี่ครั้งนะครับ
ถ้าละ10 ครั้งวันละ2 ถึง 3 ครั้งก็ได้
ครับ
ถ้าเรามี
ครับ10 ครั้ง
ถ้าเราไม่มีเวลาก็วันละ
ครับ
ครั้งหรือสองครั้ง
ครับ
ทีนี้กล้ามเนื้อ
ค่ะเขาชอบกำมือเกร็งอะค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเกร็งก็พยายามฝึกกางนิ้วอะค่ะ
กางนิ้ว
กางนิ้วเขาไปเลย
อืม
แตะคอแล้วก็กาง
กาง
ถ้าเกร็งมากก็อาจจะนวดนิดนึงก็ได้
อืมค่ะ
จะได้ยืดได้ง่ายขึ้น ค่ะ เดี๋ยวเราฝึกกาง ก็เหยียด
กางแล้วก็เหยียด
ค่ะ กาง
อืม ก็เหยียด
อันนี้ก็คือเป็นการยืดกล้ามเนื้อนิ้วค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้ในปุ่มกระดูกฝ่ามือของเรามันจะมี
ค่ะ
ตามปุ่มนี้เลยนะคะสี่ปุ่มก็จับก็พยายาม เคลื่อนไหวมัน
อืมให้เคลื่อนไหว
สบายเลยครับ ครับจ้าจ้าไม่ต้องเก่งลูกไม่เป็นไรลูก
จ้าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่ต้องเกร็ง ตั้งกระตุก
ก็ดัดลง
อืม
ดัดขึ้น
ดัดขึ้นที่ดัดลงไม่ดัดขึ้น
ดัดลง
อืม
ดัดขึ้นนะคะทีนี้ข้อมือ
ค่ะ
ก็ดัดขึ้นดัดลง
อืม
ดัดขึ้น
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
ดัดลง ดัดขึ้นดัดลง
จ้าไม่เป็นไรง่วงด้วยง่วงด้วย
จ้า
บิดเข้า
บิดเข้าอ
บิดออก
ครับ
ืม
บิดเข้าบิดออก แล้วก็ทีนี้ข้อศอก
ค่ะ
ข้อศอก
จะเกร็ง
ก็งอ
อือไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะได้ไม่เกร็งลูก
เนาะจะได้ไม่เก่งนะลูกนะอืออืม
หายขึ้น
บิด
บิดนะครับอืมครับ
นะคะ งอ
หงายขึ้น
อืม
ถ้าเขาข้อมือเขาบิดลงเราก็พยายามให้ออก
อ๋อให้หงายออก
จ้า
จ้าไม่เป็นไรลูก
10 ครั้งสองรอบนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้
10 ครั้ง
น้องมีปัญหาไม่มีปัญหาเรื่องสายตาใช่ไหมคะ
ปัญหาสายตาจะมีเพราะว่าขึ้นกับสมองอะค่ะเหมือนสมองเขา
เรื่อง ครับ
ไปโดนส่วน
โดนทำลายไปเยอะ
ครับติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ
โดนส่วนที่ควบคุมการมองเห็น
อื
ก็ดัดหัวไหล่
ม อืมค่ะ
อืม
อาจจะเป็นการกระตุ้นด้วยเสียงนะ
อืมค่ะ
ใช้เสียงต่างๆอาจจะเป็นพวกเสียงเพลงหรือว่า
อืม
จ้า
นิดนึง
จ้าไม่เป็นไรลูก
หรือว่าเสียง ของ ดนตรีเสียง
อืม
ครับ
ของสัตว์อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ในอาจจะมีเทปสำหรับพวกเนี้ยของสำหรับกระตุ้นพัฒนาการเด็กเรื่องการฟังก็อาจจะมาเปิดให้น้องฟังก็ได้
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
โอเค
จ้ะ
อืมอ่ะเข้า ออกง่วงไม่เป็นไรไม่เป็นไ
ยาไม่เป็นไร
ตึงนิด
ร
ค่ะ
นึงนะลูก
จะได้ผ่อนคลายลูกจะได้ผ่อนคลายง่วงง่วง
ตึงนิดนึงนะ ตึงนิดนึงนะ กลางออก
อ่า
ครับ
โอเค
ค่ะ
ทีนี้เวลาเราจะกระตุ้น
ค่ะ
การชันคอมันจะมีตั้งแต่การกระตุ้นการชันคอในท่านั่ง
ค่ะ เออไม่เป็นไรลูก ท่านั่ง
แล้วก็นั่งเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยให้เขาพิงเรานิดนึง
อือฮึค่ะ อื ม
แล้วเราก็พยายามให้เขาฝึกคลำตัวเองแล้วก็
อืม
พยายามกระตุ้นนวดคอพยายามให้เขายืดคอขึ้น
อือฮึ อื
ถ้า
ม
ครับ
เขาไม่ยืดคอเราก็ตบหน้าผากนิดนึงให้เขา
ตก อืมอ๋อกระตุ้นตกไอ้น้องพยายาม
ใช่ให้เขา เงยคอขึ้น
อ่าจ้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 า
โอ้ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรลูก
ถ้าเขาเงยมากไปแล้วก็จับที่หัวไหล่เนาะให้เขาฝึกทรงตัว
อืม
อันนี้คือท่าที่หนึ่งนะคะนั่งเหยียดขา
เออ
มีท่าที่สองนอกจากจะเป็นการฝึกการทรงตัวแล้วทีนี้เราจะฝึกเรื่อง balance การ ลงน้ำหนักของขาทั้งสองข้างถ้าลำตัวเขายังไม่แข็งแรงก็เราอาจจะช่วย support นิดนึงตรงช่วงอกนะคะแล้วก็พยายามให้เขาฝึกลงน้ำหนักขาเพื่อที่ว่า
อืมอ๋อลงน้ำหนัก
ใช่ค่ะตร
เขาเกรงปลายเท้าจิก
งใช่ปลายเท้าเขาจะได้ไม่จิกมากเนี่ยค่ะ
อืม
ก็โยกซ้ายบ้างขวาบ้างนะคะ
อื มโยก
อืมครับ
เป็นการฝึกถ่ายน้ำหนัก
ครับ
อืม
เนาะ ถ่ายน้ำหนักแล้วก็ จะทำให้พวกข้อต่อต่างๆเกิดการเรียนรู้นะคะ
อืม
ครับ
เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกเช็ดเช็ดเช็ดน้ำลายนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้าไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็ท่าสุดท้ายก็คือ เดี๋ยวรบกวนคุณแม่ช่วยหยิบนะคะ
หยิบอะไรคะ
หมอนสีน้ำเงิน
บันใหญ่นี่นะคะ
หมอนสีน้ำเงินค่ะหมอนข้างสีน้ำเงิน
อ๋อหมอนสีน้ำเงิน
เดี๋ยวรบกวน
คว่ำค่ะ
ครับ
นิดนึงผ้าไม่มีค่ะ
อ๋อผ้ามาลอง
เอาผ้าของเราก็ได้ครับ
ถ้าคุณแม่เอาผ้ามาด้วยก็ใช้กับผ้าก็ได้ค่ะ
เนี่ย ครับ
ไป ใส่ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกการลงน้ำหนัก ของแขนนะคะในท่านอนคว่ำแล้วก็เป็นการฝึกการชันคอแล้วก็เป็นการลดเกร็งของแขน ในท่านอนคว่ำใช่ค่ะ
คือดึง
ถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่ลำบากมากก็อาจจะพยายาม
เอาให้มือเขาแบ
ใช่ค่ะเหมือนลอดต้นคางนะคะ
อืม
ให้เขาแบนิดนึงถ้าไม่แบก็ ถ้าแบลำบากก็ไม่เป็นไรเนาะ
กด อ่า
อาจจะ
อาหารลูกค่ะไม่เป็นไร
ค่อยๆก ดลงไปให้เขาลงน้ำหนักอย่างนี้ได้นะคะ อันนี้มันจะใหญ่ไปนิดนึงมันจะสูงไปหน่อย ค่ะ
คือให้หมอนสูงหน่อยให้เขาอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้เขาแต่ไม่ต้องสูงมากจนแขนเขาลอยอะค่ะให้เขาพอดีพอดี
อืม
แล้วก็พยายามกระตุ้นให้เขา หน้า
เงยหน้าลูกเงยหน้า
ไหนนะไหนไหนไหน
อ่าไงนะเก่ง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 
เก่งเก่งเก่ง เก่งลูกเก่งเก่ง
ลงน้ำหนักแขนใช่ไหม นะคะถ้าแขนเขาลอยเกร็งลอยแล้วก็ค่อยๆยืดออกมาถ้ายืดยากแล้วก็ใช้การสั่น
อืม
จะให้ยืดง่ายขึ้นนะคะให้เขาลงน้ำหนักลงไป
ค่ะ
สั่นออกมาเช็คออกมา
อื ม
แล้วก็ลงน้ำหนัก
อืม
ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามบิดนิ้วข้อแล้วก็พยายามให้เขาเงยหน้าขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเก่งอ๋อให้
ทำ
เก่งลูก
พยายามเงย
บ่อยๆ
เก่ง
หน้า
คอน้องก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้น
เก่ง
อืมค่ะ
นะคะแล้วก็พวกอาการเกร็งของข้อศอกที่งอแล้วก็จะลดลง
อืม
นะคะ
ค่ะ
โอเคเนาะ
จ้าเก่งเก่ง
อืม
แค่นี้ก่อน 3 เดือนเจอกัน
เก่งเก่งครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ อ่านี่มีการบ้านแล้วนะลูกเนาะ